แล้ววันนี้ก็อยู่กันใน map The Intruder กันนั่นเองฮะ และใช่ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมถ้าถามว่าทำไมมาเล่น map นี้อีกรอบนึงเหรอ ก็ไม่มีอะไรทำมา ผมก็เลยมาเอาคลิปเก่ามารีเมคใหม่นะ <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีแปลภาษาให้นะ เพราะเพราะถือว่าผมแปลในคลิปเก่าแล้ว ถ้าเกิดใครจะไปดูก็อย่าลืมดูได้เลยแล้วกันนะ ว่าคลิปนี้ทำคลิปสั้นๆออกมานะ อ่ะไม่พูดมากความเพลเริ่มกันเลยดีกว่าครั้งก่อนเล่น
เอาเอา
easy อ่ะ ลองครั้งลองเล่น hard ดูไหมหรือ nightmare
ไม่ ไม่
มันนานนะเล่น easy มันนานเนี่ยดิ
ไอแม่ไออันนั้นเราเล่น easy <laughs> ยังไม่ผ่านเลยพี่อะโด
ไอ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 อันที่แล้วไอไอไอ map ไอที่มันเป็นด่านโรงพยาบาลปะ
ไอ้มันด่านปั่นไฟอะเนี่ยแม่ง
โอ้
ไปไง
โห
ฮัลโหลคุณผมมาเพื่อปั่น
What the fuck
เกิดถ้าเกิดไอ้ที่ห้อยอยู่ถ้าเกิดพาเครื่องที่ห้อยอยู่ตรงคอมันป่าไม่ได้ก็เป็นก็ต้องใช้ไอ้ไอ้ข้างหลังผมอ่ะเออนั่นแหละ
เออเอ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไหนแล้ววะ เอากล้องซ่าเลย
มันเล่นยังไงฮัลโหลลืมวิธีเล่นไปแล้ว
อ่า เปิดกล้องสิ
อ่าฮะอ่าถ้าเกิดมันอยู่แคมป์หนึ่งให้เราไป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 ซ่อนหรือว่าแคมป์ไหน
ไอ cam หน้าห้องเราอะ cam หกมั้งจำไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันอยู่แคมป์เจ็ด
ฮะ
มันอยู่แคมป์เจ็ดมันหายไปแล้ว
เอ้ย อยู่ cam หกแล้วเอ้ย
มันอยู่แคมป์หกแล้ว
cam ปิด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 ไปอยู่ไปซ่อนที่ห้องไปซ่อนที่ห้อง
ลาก่อน ไปละ
เอ้ย what the fuck
ตกใจหมดเลย
ไอ้
อยากทำอย่างนี้เป็นครั้งที่สอง
แล้วก็อย่าเดินด้วย มาแล้ว
อยากนี่เป็นครั้งที่สอง
โอเค
เข้าใจไหม
แล้วถ้าเกิดเป็นครั้งที่สองอะ
อย่าให้อย่าให้มีครั้งที่สาม
ถ้าเกิดเป็นครั้งที่สามอะ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ
ถ้าเกิดเป็นครั้งที่ห้าล่ะ
ผมจะซัดหน้าคุณ
อุ้ย อุ้ย
และและใครสั่งใครสอนให้เปิด ปิดมันอยู่นี่
ปิดเร็ว bro เชี่ยนั่นใครอ่ะ
อย่ายุ่งกับมัน
แป๊บนึงนะขอฟังเสียงก่อน โอเคไปละ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีไฟดับด้วยนะ เอ่อ ใช่ใช่มันมีไฟดับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาฟิวก่อน โอ้ยขยันโทรจริงๆเลย
ไหนไหนบอก
ฟิวฟิว
ไหนมันอ๋อ
ฟิวฟิว น่าจะไม่มี น่าจะมาตอนไฟดับมั้งฟิวอะ เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
ไปไหนละ เอ้ย อยู่ cam หนึ่ง โอเค
โอเคมันยังอยู่กองหนึ่ง โอ้แม่งดำว่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่หายไปแล้ว
A few moments later.
มันค่อนข้างง่ายก็ไปเฝ้าเอ้ยอยู่ cam สามปะตะกี้เห็นแบบว่าโอเคโอเค cam สามมันน่าจะว้ามาที่ cam หกเลยถ้าแบบมันมันจะมานะ
คุณ
อืม
มันเขาถามอะไรเดี๋ยวดิมันมาหาเรามันต้องการอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย ไม่รู้เหมือนกันเอ้ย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 ตะกี้กล้องกล้องหกไม่มีกล้องหกไม่มีอยู่กล้องไหนวะ
กล้องห้าเหรอ กล้องเจ็ด
เอ้ย
ไม่มีหรือเปล่า
โอ้ย cam อยู่ cam นี้ cam นี้อยู่ cam นี้ละ cam หกอะ
ไอ้
ไปเลย
อ๋อ
ปิอึ๊บ
ขอถามอะไรอีกข้อหนึ่งนะ
ว่ามา
ทำไมมันดำ
ไม่รู้ไปถามโมมี่ดูสิแบบโอ้ my god โตอะ
This is ไม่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 
มามาเราจะไม่เล่นเราจะไม่เล่นเราจะไม่เล่นกับมัน
ไม่ไม่
โอ้มันมาแล้ว
แค่พูดว่าแม่ง YouTube แค่พูดว่าแม่งดำ YouTube ก็มองหน้าเราแล้ว
จริงช่วงนี้ YouTube เล่นแรงอยู่โอ้สวัสดี bro
แต่เราไม่เคยติดเหลืองใช่ไหมแล้วเปิดหาแป้คุณน่ะ
เปิดมาแล้วก็ไม่เห็นเปิดทำไม
แล้วคุณจะเปิดทำไม
ไม่มันเปิด
อ้าวเหรอ
เออมันเปิด
คิดว่าคุณเปิดสิ
พี่ไม่ได้เปิดถ้าพี่เปิดพี่ตายห่าไปแล้วฝากรับสายหน่อยดิ
มันมันเจอหน้าผมแล้วมันมันมันเจอหน้าผมแล้วมันกลัวผมไงเห็นไหมเนี่ยไอ้ไอ้ข้างหลังผมเนี่ย
แต่ครั้งแต่ครั้งที่แล้วมันก็ปลอมตัวเป็นพระนะ
แล้ว
โอเคไฟมาละ
กล้องหกกล้องหกเช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คกล้องหกไม่มี
ไม่มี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 ยัง
อยู่ cam น่าอยู่ cam สองอันนี้ cam หนึ่งจริงด้วยไม่ใช่
อยู่ไหนวะ
cam สอง cam หนึ่งเอ้ยมันมันย้ายไป cam สามละ
มันไปแล้ว โอเคมันยังอยู่แคมสามแล้วจากนั้นมันก็จะมาแคมเก้าแล้วก็หกมั้งไม่รู้ดาวมั่ว
มันปกติมันจะมา cam หกก่อนมันจะมาสองหนึ่งสามหกจำได้จำ pattern มันได้
โอ้โห
หรือไม่ก็อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วมันอยู่ cam หกอะ cam หก cam หกอะ
โอ้ทำไมของคุณโหลดเร็วกว่าของผมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ยุติธรรมเลยมั้ง
เขาเรียกปิงอ่าโอเคไปละโหค่ายนี่คือหกสิบเลยเหรอ
เราซ่อนนานไง
อืมรอบนี้รอบนี้มานานอยู่รอบนี้มาช้าอยู่
เจ็ดเก้าห้าสี่สาม
โอเคมันอยู่ที่แคมสอง
ไอ้ยกล้องกล้องแปดดูไม่ได้
กล้องแปดดูไม่ได้เหรอดูไม่ได้แล้วนี่
กล้องแปดมันเป็นอะไรวะเมื่อกี้ยังอยู่ได้อยู่เลย อ๋อแค่เข้ามาอยู่ในห้องนั้นนี่คือความวิตกกังวลก็เพิ่มขึ้นเลยเหรอ
อืม
ไม่ต้องห่วงผมเองผมเองผมเอง
เอ๊ะรอบนี้รับสายนานอยู่นะ
ผมเฝ้าเออผมเฝ้าโทรศัพท์ดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวค่าไอ้นี่มันจะขึ้นสูง แล้วก็ตาย เอ้ย โทรมาอีกรอบนึงอะ รอบนี้น่าจะได้เลยมั้ง อ๋อเนี่ยโอเค
ตอบตอบ
The phone service has now been restored. Thank you for your patience.
อันนี้คือผมควรเปิดเสียงมาเหี่ยวเสียงจากโทรศัพท์ผมมันจะเข้าใหม่
We can now start taking calls.
อะ
ก็ ก็ลองเล่นห่างๆดูอะเอาล่ะ ก็มาอีกเลเวลหนึ่งนะ ซึ่งก็จะเป็น อ่า The Mall มั้ง The Mall อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เล่นยากอยู่นะ ไอ้ The Mall อะ ไม่ใช่ The Mall งามวงวาน <laughs> ไอ
เอ๊ะทำไม กูกดอ่านเลยเออเล่นไงวะเนี่ยลืมไปหมดละ
เล่นพอ เล่นเหมือนกัน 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 รับสาย กล้อง
This is an
แล้ว
ด้านหลัง กล้องด้านหลังนี่
automated message.
อ๋อ
กล้อง กล้อง
Your shift
ยังยังเหมือน
เว็บแคมด้านหลัง
done. You will have to watch for any
ยังเหมือนอันสองอยู่ใช่ไหม
seven in the
เหมือนอันสองอยู่ แต่ว่าจำ pattern ไม่ได้ ชิบหายแล้ว
To watch for any intruders
ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิดมา cam เก้านี่ก็เราก็ต้องรีบ รีบไปซ่อนตู้แล้ว
building.
แล้วก็ถ้าเกิดมี เหมือนมันจะมี debug
Emergency service operator immediately.
มาอยู่อะเราต้องรีบไปกดอะ
Checking for service I P.
ใช่เออใช่ของผมมันคือความวิตกกังวล
แล้วถ้าเกิดพี่กดดูอะลดลดลงปะ
ไม่มันเพิ่มขึ้น
โอเคเลย ต้อง ต้อง ไม่ใช่ มันต้องของใครมัน เอ้ย มันหาย มันหาย โอเค โอเค อยู่ cam เจ็ด
ไหนๆก็เพิ่มขึ้นแล้วดูด้วยเลยแล้วกัน
มันมา cam เจ็ดทำไมมันเดินไป cam อื่นไม่ได้นั่นน่ะ มันก็ต้องเดินกลับไปที่ cam ห้า
เอาได้ไง
ฮะ
รู้จักทางสิ
ตีหนึ่งแล้ว เฮ้ย มันหายไปไหนอะ อ๋อค่อยมันอยู่ cam สาม
แคมป์สาม
เดินมาทำไม cam สามวะ โอ้ ดวงตาสวยดีนะ มันหายอีกแล้ว มันหายอีกแล้ว มันอยู่ cam ไหนเนี่ย cam แปดไม่อยู่ cam
จะได้
โอ้ย
เออต้องกดละต้องกดละ
ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เอ้ย ใครมา
ไม่รู้กูซ่อนเลยกูไม่สน
เอ้ย
เอาคุณไม่ดูกล้องก่อนนะ
ไม่รู้อะ ดูเองก็ได้ แคมก้าไม่มี มันอยู่แคมป์ไหนวะ
เสียงผมมันจะไม่
มันไปอยู่ไหนมันอุ้ย
เสียงเกม
กูแตก
อ้าวแย่จัง
เรียบร้อยมันมาจากไหนวะมันหาไม่เจอ มาจากไหนวะ
เอา
นี่ขนาด
ฮีโร่บอย สเลน
นี่ขนาด easy mode เลยตายหาตั้งแต่ตีหนึ่งเลย
เห็นไหม บอกแล้ว easy mode นี่แหละ
ก็ถ้าก็มันไม่รู้ว่ามาตอนไหนอ่ะหรือเราต้องฟังเสียงเอาวะ
ไม่คุณต้องดูกล้องแต่คุณต้องดูกล้องไปเรื่อยๆส่วนผมก็เฝ้าไว้นั่นไปแค่นั้นเอง
แต่ว่า ตะกี้พี่เช็คกล้องเก้ามันไม่มีอ่ะ
This is an automated message. Your shift has begun. You will have to watch for any intruders.
คุณ ตูดสวย
Here's the process for
แล้วแล้วคุณไม่เฝ้ากล้องวะ
อ่านหนังสือนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้วิธีรอดแล้วมันหายไปแล้วอยู่แคมป์ไหนวะชิบหายแล้ว
ตื่น
<laughs> โอเคอยู่แคมป์สองอยู่
มี ปือดื้อ ปือดื้อ
มันหายไปอีกแล้ว นี่เที่ยงคืนนะมันหายไปไวมากเลยไอ้กล้องเป็นไรอ่ะทำไมกล้องมันดับ อ้าวกูว่าแล้ว
ดาบ แย่จัง
รีวิวพลังงานตรงไหนอะ
ในนี้ไม่มี
อ๋อนี่เจอละ
เฮ้ย เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเพลงมันเปลี่ยนอีกแล้ว
ตื่นดื้อ ตื่นดื้อ
มันหายไปอีกแล้วโอ้
ผมเองผมเองผมเอง
โอเคมันอยู่แคมป์สี่อยู่ มันยังอยู่แคมป์สี่อยู่แล้วไม่ลองมาดูกล้องบ้างเหรอตอนนี้ค่าไอ้นั่นขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก็ตายมันตายได้นะรู้เปล่า
ห้าหกแล้วด้วย ไม่ผมต้องดูกล้องเหรอ
เออต้องดูกล้อง
โอ้
จำได้อยู่ แล้วใช่มันหายไปอีกแล้ว
กล้องเก้าไม่มีกล้องสี่
กล้องเก้าไม่มีกล้องสี่ตะกี้มันอยู่กล้องสามอะ
กล้อง มันอยู่กล้องห้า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 
โอเคมันเตรียมตัวมากล้องเก้าแล้ว โอเคเราเกงรอไว้เลย
ทำไมถ้าเกิดมัน
เกงรอไว้เลย
แล้ว มันจะมากล้องห้องกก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 ห้องเก้าไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันมาละหรือเปล่า
งั้นเหรอ
ไม่รู้
กล้องดูไม่ได้
กล้องดูไม่ได้เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มาไม่มา
หลบหลบก่อนไหม
ไม่มามันไม่มา เจ็ด หก
ถ้ามัน
หนึ่ง
ถ้ามันหายใจว่ามา
เอาเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้
เออซ่อนเลยแล้วกันไม่สน
นี่มาจริงด้วย
เฮ้ย โฮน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 
<laughs> โอ้โหไฟก็พี่ใช่เลย
เฮ้ยคุณเฮ้ย หยุดเปิดปิดไฟเล่นดิ
โอ้แมน เดี๋ยวเพิ่งออกมานะ
อ๋อโอเค โอเคมันจะแจ้งเตือนด้วยการที่มีไฟกระพริบใช่ไหม
อืม อาจจะ ตอนนี้น่าจะขับไปที่แกมหก กลับไปไกลอยู่ ก็น่าจะมาอีกรอบนึงก็น่าจะนานนะ เราก็ต้องอยู่ให้ถึงหกโมงอาจจะนะ เอ้ย มันหาย
เฮ้ยจริงดิ
เอ้ย มันหาย เอ้ย กองทรายอะ
เฮ้ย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 
เอ้ย โอเค โอเค อยู่แคมป์สาม
เฮ้ยไป
โอเค โอเค อยู่แคมป์สาม
ผมเอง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 
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค โอ้ ดวงตาสวยดีนี่เจ้าอะ
เรียบร้อย
มันหายไปอีกแล้ว มันไปแคมป์ไหนวะ โอเค แคมป์ห้า มันเตรียมมาแคมป์เก้าแล้ว เก่งรอไว้เลย อยู่แคมป์เก้าแล้ว เก่งรอไว้เลย
โอ้ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
เอ้ย มาละ
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว มันเตรียมตัวมา มันเตรียมตัวมาละ
โอเค อ๋อมันจะเป็นดวงตาดำๆนี่เอง
เออ
ซ่อนก่อนเลยกูโหน
ตะกี้มามองกล้องด้วยอะ แบบเชียร์กูหล่อนะ
แอนเหนียวมีเดวมีโจ
เอ้ย กู กู กูรอมึงอยู่นะ มาช้าจังเลยนี่
เอ้ย มันกำลังรอให้ค่าสติเรา ความวิตกกังวลเรามันครบร้อยหรือเปล่า
อาจจะวะ หรือว่าเรายังหลบเร็วเกินไปเหรอ เฮ้ย มันหายวะ
ผมว่าเราไม่ควรออก
โอ้
ไอ้
จังหวะนี้ โอ้ จังหวะนรกชิบหายเลย
ผมเองผมเองผมเองไปดูกล้องไป
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ เอาไปไหนของมันอะ
ไม่มีไม่มีในแคมป์ไหนเลยเหรอ
ไม่มีเลยอะ เอ้ย เอ้ย กล้องซ้ายอีกอะ เอ่อ กล้องเก้ายังไม่มี โอเค มันกลับไปที่แคมป์หก งั้นแสดงว่าเราหลบทัน งั้นแสดงว่าเราหลบทัน
หลบทันเหรอปกติมันต้องเข้ามาในห้องแบบเมื่อกี้แล้วดิ
เออว่ะ ตะกี้มันมองกล้องนะ หรือว่า หรือว่าเรามองกล้องมันก็ได้วะ มองที่กล้องก็ได้ ตะกี้มัน มันหันมามองกล้องอยู่มันก็หายไปเลย หรือเปล่า
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่มี mechanic นี้ดิ
ไม่รู้อ่ะ ตอนอยู่แคมป์เก้าตะกี้อะ
หายไป
ตอนนี้มันอยู่แคมป์สองอะ
ห้องสอบ
ตะกี้ดูอยู่แคมป์เก้ามันมองกล้องสักพักหนึ่งเลยอะ
เราเราเรามาอยู่ที่ในฐานะอะไรนะโอ้ยมาอยู่แคมป์สาม
แคมป์สาม แล้วอยู่ในฐานะ อ่า น่าจะเป็นคนหลงในนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วทำไมกูถึงต้องมาอยู่ที่นี่ มันมีสาเหตุอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ใน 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 ในตอนเนื้อเรื่องมันบอกว่าเราเป็นเด็กอะ ในครั้งที่เราเล่นเล่นนะ
แคมป์ห้า
เราเป็น เราเป็นเด็กเราหลง เราหลงในเนี้ย เราก็ต้องมาอยู่ในเนี้ย หลบ เอาง่ายๆคือหลบไอ้ ไอ้เนี่ยแหละ หลบไอ้มืดเนี่ยแหละ
แล้วดูจากที่นี่ที่นี่ดูเหมือนออฟฟิศใช่ไหม
ไม่ใช่ออฟฟิศด้วยซ้ำอ่ะ มันเป็นร้านสะดวกซื้อ
ไม่
ร้านค้า
ด่านด่านเนี้ยมัน
หกโมงแล้ว
ด่านเนี้ย ไม่ไม่ไม่ด่านเนี้ยมันดูเหมือนออฟฟิศใช่ไหม
ใช่ มันหาย
ออฟฟิศบ้าน
โอเค อยู่แคมป์หนึ่ง
ออฟฟิศบ้านไหน อ๋อออฟฟิศบ้านเนี่ยมันต้องคอยไปกดปุ่มแล้วก็คอยเปลี่ยนเปลี่ยนฟิววะถามจริง
นั่นน่ะสิ อาจจะเหมือนไอ้นี่ก็ได้นะ ไอ้อุ้ย มันหายตัวอีกแล้ว เฮ้ย มันหาย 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 เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตะกี้เคาะประตูอยู่
มาแล้ว
เออ ตะกี้ที่เสียงเคาะประตู นี่ไงจริงด้วย
อ๋อมันจะแจ้งเตือนด้วยไฟกระพริบอ๋อ
มันจะ ไม่ไม่ไม่ ตะกี้ที่เสียงเคาะประตูเลย
ไม่มันก็มีไฟกระพริบอยู่
ไม่ไม่ของพี่ได้ยินเสียงจากเคาะประตูเลย แล้วมันก็เปิดประตูมาพอดี
ผมรู้ผมรู้ เฮ้ยหัวไม่โหลด
เฮ้ย
หัวไม่โหลด
เอ้ย เอ้ย ของพี่หัวโหลด
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันปลอมตัวเป็นผมว่ะเจ๋งไม่มีดาบ
เออ ไปละ
เห็นเห็นดาบมันไหมผมไม่เห็น
ไม่เห็น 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 แต่หัวโล้นๆเลย
อ้าวอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็เอามันต่อยหน้ามันได้
เอ้ย เจ็ดโมง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม พอดีว่า Mineshaft นั้นก็เป็น เป็น เป็นแมปที่ค่อนข้างใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ครั้งหน้าก็จะมาทำ Mineshaft กับไอโรงพยาบาลนี่เหมือนเดิมนะ อ่ะ ซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าสองแมปนี้มันค่อนข้างนานนิดนึงอะนะ ก็แม้สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจอใหม่คลิปหน้าก็แล้วก็อย่าลืมกด like กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจในคลิปถัดไปแล้วก็ อ่า ไม่ให้เป็นกำลังใจของผมด้วยเลยเช่นกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไป เจอใหม่พรุ่งนี้ฮะ let's go.